ยินดีต้อนรับสู่คำถามสุดติ่งเกี่ยวกับจักรวาล เอาละเอาละพอก็ได้ ทำไมขวดน้ำเปล่าถึงมีร่องต่างๆ และทำไมก้นขวดน้ำอัดลมถึงนูนขึ้นมา 5 ปุ่ม การจับมือทักทายหมายถึงอะไร และมีที่มาอย่างไร และยังมีคำตอบของคำถามมากมาย ที่เราได้รวบรวมมาเพื่อไขข้อข้องใจให้คุณ ขวดน้ำอัดลมทำมาจากพลาสติก PET ที่แข็งแรงและสามารถบรรจุแรงดันได้เยอะมาก เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาร์บอเนตจะทำให้ขวดนูนออกมา และใต้ก้นขวดก็จะโค้งออกมาได้ด้วยทำให้ตั้งไม่อยู่ ดังนั้นก้นขวดนูน 5 ปุ่มนั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ ขวดน้ำทำมาจากพลาสติกที่บางกว่า ร่องต่างๆบนขวดจะทำให้ขวดคงรูปในแบบที่ทำให้มันไร้ประโยชน์ และไม่สามารถนำมาเติมน้ำและขายใหม่ได้ จึงเป็นเหตุผลในการแนะนำให้กำจัดมันอย่างถูกต้อง โดยการบีบขวดจากแนวตั้ง ปี 2016 ในฝรั่งเศสมีกฎหมายห้ามซูเปอร์มาร์เก็ตทิ้งอาหารเหลือ พวกมันสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักหรือใช้ในการกุศลได้ หอสมุดรัฐสภาอเมริกันได้รับคำขอยืมหนังสือที่ไม่มีจริงอยู่เสมอ เพราะผู้คนเห็นหนังสือในหนังและคิดว่าพวกมันเป็นหนังสือจริง มารีกูรีเป็นคนแรกที่ได้รางวัลโนเบล 2 รางวัล และเป็นหนึ่งใน2คนที่ได้รับรางวัลในสาขาที่ต่างกัน นั่นคือฟิสิกส์และเคมี มันมีข่าวนับพันที่ถูกตีพิมพ์ทุกๆวัน แต่วันที่ 18 เมษายน 1930 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย สำนักงานข่าว BBC ประกาศว่าไม่มีข่าวในวันนั้น พวกเขาจึงเปิดเพลงบรรเลงเปียโนแทน ไอเดียดีเหมือนกันนะเนี่ย ทวีปไม่เคยหยุดนิ่ง ตอนนี้เรากำลังมุ่งสู่การก่อตัวของมหาทวีปใหม่ แต่มันยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้หรอก พวกมันเคลื่อนที่ช้ากว่าความยาวเล็บของคุณอีก อะโวคาโดจะไม่สุกเหมือนอยู่บนต้น ดังนั้นชาวสวนจึงเก็บมันไว้บนกิ่งนานที่สุดถึง 8 เดือนเลยล่ะ ซัลวาดอร์ ดาลี หลีกเลี่ยงการจ่ายเงินค่าอาหาร โดยการวาดรูปลงบนเช็ค เขาเดาว่าร้านอาหารจะไม่เอาผลงานศิลปะล้ำค่านี้ไปขึ้นเงิน และเขาก็คิดถูก ความแตกต่างระหว่างแยมกับเยลลี่ คือผลไม้ในเยลลี่มาในรูปแบบของน้ำผลไม้ที่มีผิวสัมผัสเรียบเนียน ส่วนในแยมจะมาในรูปแบบบดและมีเนื้อสัมผัส ตรงกันข้ามกับความเชื่อที่ได้รับความนิยม กำแพงเมืองจีนไม่สามารถมองเห็นจากอวกาศได้ด้วยตาเปล่า การจับมือทักทายมีที่มาจากการต่อสู้ด้วยดาบในยุคโบราณ นักรบจะเก็บดาบไว้ด้านซ้าย แล้วใช้มือขวาในการดึงมันออกมา การจับมือกลายเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความต้องการความสงบ และไม่ใช้มือขวาในการดึงดาบออกมา พาสต้าถือเป็นอาหารสำหรับคนรวยในยุคเรเนซองส์และสปาเกตตี้เส้นเดียวนั้นเรียกว่าสปาเกตโต เรื่องจริงนะ แม้แพนด้าจะชอบเคี้ยวไผ่แต่สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงที่สุดของมันเป็นสัตว์กินเนื้อ ระหว่างวิวัฒนาการของพวกมันหยุดกินเนื้อ และต่อมชอบกินเนื้อของพวกมันก็หยุดทำงาน ในขณะที่แพนด้ายักษ์เกิด พวกมันมีขนาดเท่ากับหนูตัวเล็กๆ เรื่องจริงของแพนด้าละ ในขณะที่บินไปมาผึ้งใช้ดวงอาทิตย์เป็นตำแหน่งอ้างอิง และถึงแม้พวกมันจะมีสมองเล็ก แต่ก็สามารถคำนวณคณิตศาสตร์ง่ายๆ และเข้าใจแนวคิดของศูนย์ได้ ตามหลักฐานของซากดึกดำบรรพ์บีเวอร์เคยอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็ง และตัวใหญ่กว่าหมี พวกมันถูกเรียกว่าบีเวอร์ยักษ์ จริงเหรอ และครั้งสุดท้ายที่พวกมันมีบรรพบุรุษเดียวกันกับบีเวอร์ที่เรารู้จัก คือประมาณ 24 ล้านปีก่อน ฉันยังไม่เกิดเลย ถั่วอบที่ดูไม่น่าอร่อยนั้น จริง ๆ แล้วไม่ได้ถูกนำไปอบ แต่ใช้วิธีตุ๋นต่างหากที่ถูกเรียกว่าถั่วอบ เพราะหลายศตวรรษก่อน พวกมันถูกตากแห้ง แช่น้ำข้ามคืน ก่อนนำไปเคี่ยว แล้วค่อยๆ อบในหม้อเซรามิก ฮัมมิงเบิร์ดเป็นนกชนิดเดียวที่บินถอยหลัง พวกมันไม่มีประสาทรับกลิ่น และหนักน้อยกว่ากระดาษหนึ่งแผ่นซะอีก ปลาก็ไอได้ แต่ไม่เหมือนมนุษย์ มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อวงจรการหายใจถูกขัดจังหวะ เช่นเวลาที่มันต้องการทำความสะอาดเหงือก ตรงข้ามกับความเชื่อที่แพร่หลาย เด็กทารกไม่สามารถหายใจพร้อมกลืนได้ แต่พวกเขาเกิดมาพร้อมสัญชาตญาณขั้นสูง ที่ทำให้สามารถสลับระหว่างการกลืนและหายใจได้เร็วมากๆ จนดูเหมือนพร้อมกัน แต่เมื่อโตขึ้นความสามารถนี้ก็หายไป ผู้คนที่ขาดธาตุเหล็กในร่างกาย สามารถอยากกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารซึ่งเป็นได้ทั้งน้ำแข็ง โคลน หรือชอล์ก แบงค์ซี่ ศิลปินนิรนามเคยขายภาพราคา 1.4 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันทำลายตัวเองในขณะที่ถูกขายในงานประมูล ผลงานถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ แต่นักสะสมก็ยังต้องการมัน ตอนที่เพลโดถูกทำครั้งแรก มันถูกตั้งใจให้เป็นที่ทำความสะอาดวอลเปเปอร์ หลังจาก1 ปีให้หลังมันก็เปลี่ยนมาเป็นของเล่น มีการแข่งขันเป่ายิ่งฉุบอย่างเป็นทางการ ที่ผู้คนจากรอบโลกสามารถมาเข้าร่วมงานนี้เพื่อคว้ารางวัลกลับบ้านไปได้ มันมีสายพันธุ์ฮัมมิงเบิร์ดที่เล็กมาก จนผู้คนเข้าใจผิดว่ามันเป็นแมลง มันมีขนาดเท่าลูกกอล์ฟและเป็นนกที่เล็กที่สุดในโลก สถิติกล่าวว่าความเป็นไปได้ที่คุณจะชนะเหรียญทองโอลิมปิก โดยไม่ฝึกฝนเลยนั้น มากกว่าถูกแจ็คพอตลอตเตอรี่อีก โอกาสได้เหรียญทองคือ1ใน9ล้าน ส่วนลอตเตอรี่คือ1ใน14ล้าน แล้วคุณพูดถูกไม่มีอันไหนที่น่าลองเลย โดยเฉลี่ยแล้วเด็กเสิร์ฟจะเดิน 22,000 ก้าวต่อวัน พยาบาลจะเดิน 16,000 ก้าวต่อวัน คนที่ทำงานในออฟฟิศจะเดินแค่ 7,000 ก้าวต่อวันเท่านั้น เพียง 15% ของทะเลทรายสะฮาราประกอบไปด้วยทราย อีก 85% คือโอเอซิสล้อเล่นนะ มันคือหินและก้อนกรวด แม้ร่างกายคุณจะทนลาวาได้ แต่คุณก็จะไม่จมลงไปในนั้น เพราะลาวามีความหนาแน่นมาก และถ้าคุณตกลงไปในภูเขาไฟ คุณก็จะลอยอยู่บนพื้นผิว และจะดูคล้ายกับมัชเมลโล่ไหม คำว่า orange หมายถึงผลไม้ไม่ใช่สี เฉดสีนี้ไม่เคยเป็นที่เอ่ยถึงจนกระทั่งผู้คนเริ่มพูดถึงผลไม้ฉ่ำน้ำในศตวรรษที่ 14 ดีใจไหมล่ะที่รู้ข้อเท็จจริงนี้น่ะ 95% ของร่างกายแมงกะพรุนประกอบไปด้วยน้ำ ส่วนที่เหลือคือสารที่เป็นของแข็ง ถ้าคุณนำแมงกะพรุนไปตากแดด มันจะระเหยเลยล่ะ วันหมดอายุบนขวดน้ำไม่ได้หมายความว่าน้ำจะเสีย แต่หมายความว่าพลาสติกที่ใช้บรรจุจะเริ่มสลายเข้าไปรวมกับน้ำ คนขับแท็กซี่ในลอนดอนจะต้องทดสอบความรู้ ซึ่งพวกเขาต้องจดจำถนน 60,000 สาย และสถานที่ 100,000 แห่ง ในระยะทาง 10 กิโลเมตรรอบชาริงครอส ซึ่งทำให้พวกเขาใช้เวลาประมาณ 2-4 ปี ในการได้รับใบอนุญาต กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลใช้ไฟฟ้าต่อนาทีมากกว่ากาต้มน้ำทั่วไปเล็กน้อย นักวิจัยค้นพบว่าลำไส้ใหญ่สร้างเยื่อบุแทนของเดิมทุก 5-7 วัน ฉันไม่มีอะไรจะเสริมเข้าไปหรอก น้ำย่อยในกระเพาะนั้นแรงจนสามารถละลายโลหะได้ และคุณก็มีธาตุเหล็กในร่างกายมากพอที่จะผลิตตะปูอันใหญ่ได้ คุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แผ่นดินไหวเคยถูกใช้มาตราริกเตอร์ในการวัด แต่ปัจจุบันการใช้มาตราแมกนิจูดในการวัดมีความแม่นยำกว่า เพราะมันคำนวณการสั่นจากพลังงานที่กระจายออกมา ถ้าค่าที่ได้ต่ำกว่า 2.0 หรือ 3.0 แมกนิจูด มีโอกาสที่จะไม่มีคนรู้สึกเลย มันใช้เวลากว่า 10 ปีในการสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ และต้องใช้เที่ยวบินถึง 40 เที่ยวในการประกอบมัน มันถูกสร้างเสร็จในปี 2011 แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมาตลอด นักบินอวกาศที่สถานีอวกาศนานาชาติ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงทุกวันในการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ เพราะพวกเขาต้องลอยอยู่ในที่ที่มีแรงดึงดูดเป็นศูนย์ทั้งวัน มีความเชื่อว่าปิกัสโซได้ผลิตผลงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์กว่า 50,000 ชิ้น มีประมาณ 1,000 ชิ้นที่เชื่อว่าถูกขโมยไป และนักสืบเกี่ยวกับศิลปะกำลังตามล่าพวกมันอยู่ วิโลซีแรปเตอร์ที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 70 ล้านปีก่อน มีขนาดใหญ่กว่าไก่งวงเพียงเล็กน้อย วิศวกรของ Facebook เคยจะเรียกปุ่มไลค์ว่า Awesome และแทนที่จะใช้รูปยกนิ้วโป้ง พวกเขาเคยคุยกันว่าจะใช้รูปดาวหรือรูปบวกแทน นิ้วมือของมนุษย์มีความรู้สึกไวมาก ถ้าปลายนิ้วของคุณขนาดใหญ่เท่าโลก คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างบ้านกับรถเลยล่ะ หัวใจของนกฮัมมิงเบิร์ดเต้น 1,260 ครั้งต่อนาที ถ้าเทียบกับหัวใจของคุณ มันเต้นเพียง 100 ครั้งต่อนาทีเท่านั้น ซึ่งไม่เป็นไร ฉันไม่อยากแข่งด้วยหรอก น้ำในแก้วช็อตมีอะตอมเยอะกว่าน้ำในมหาสมุทรหลายแก้วเลยล่ะ และสุดท้ายนี้ ดาวเนปจูนถูกวาดขึ้นครั้งแรกโดยกาลิเลโอ ในปี 1613 เมื่อเขาเข้าใจผิดว่ามันเป็นดาวฤกษ์ ในปี 1846 มันถูกค้นพบผ่านการคำนวณโดยนักวิทยาศาสตร์อิสระ 3 คน ซึ่งนำไปสู่การโต้เถียงอันกว้างขวาง ว่าใครเป็นคนค้นพบมันเป็นครั้งแรก เนื่องจากไม่สามารถมองเห็นมันได้ ถ้าไม่ใช่กล้องโทรทัศน์ โชคดีนะ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส